เราจะมาสอนวิธีการตัดขากางเกงกันนะคะ ขากางเกงวอร์มค่ะเนี่ยกางเกงวอร์มไม่ว่าจะเป็นกางเกงออกกำลังกายหรือว่ากางเกงนักเรียนที่เป็นกางเกงกีฬาของนักเรียนเนี้ยค่ะ อ่าเนี่ยมันเป็นผ้ามันเป็นผ้าวอร์มไงมันก็จะยืดๆหน่อยนะอ่าเดี๋ยวอ้อยจะมาสอนนะคะว่าการขีดตัด การขีดแล้วก็ ว่าขีดยังไงนะแล้วก็จะพับเย็บยังไงนะคะอ่ะ นี่ค่ะตัวนี้อ้อยอ้อยขีดแล้วแล้วก็โค้งมาแล้วก็คือแบบนี้เขาเขาเรียกว่าถ้าเป็นกางเกงวอร์มพวกนี้ก็คือมันต้องโค้งเย็บนะคะนี่อ่ะเดี๋ยวมาดูวิธีกันเลยค่ะ นี่นี่นี่อ้อยให้เขาใส่แล้วเราก็ลองดูแล้วนะว่าเราเอาความยาวเท่านี้ เนี่ยอ้อยจะติ๊กไว้อย่างสมมติเวลาเขาใส่ใช่ป่ะอ้อยก็พับขึ้นมา เนี่ยก็ให้เขาพับขึ้นมาตามที่เนี่ยเนี่ยพับขึ้นมาที่ตัวเขานะแล้วอ้อยก็ติ๊กช็อคไว้ ติ๊กช็อคไว้ว่าเนี่ยเนี่ยตรงนี้มันเป็นเส้นของมันใช่ป่ะเราก็ติ๊กไว้แล้วเราก็มาวัดว่ามันขึ้นจากปลายเนี่ยมันเท่าไหร่ สองนิ้ว ขึ้นสองนิ้ว สองนิ้วหนึ่งกระเบียด อ่ะเราก็วัดขึ้นมาค่ะสองนิ้วหนึ่งกระเบียดนะคะ วัดขึ้นมาเลยจากปลายนะคะสองนิ้วหนึ่งกระเบียด นี่เราก็ขีดติ๊กที่หนึ่ง แล้วเราก็ใช้ไม้บรรทัดอะขีดอย่างนี้เลย ขีดแบบว่าตั้งแบบว่าแนวขวางให้มันตรงๆเงี้ยค่ะ เราไม่จำเป็นต้องวัดเท่ากันแบบว่าสองนิ้วหนึ่งกระเบียดเป็นมุมเงี้ยเพราะว่าบางทีขากางเกงเคยเห็นไหมบางทีมันเบี้ยวไงเราต้องขีดเป็นเกณฑ์อย่างนี้เลยค่ะเนี่ยมองดูให้มันตรงเงี้ยมันมองดูให้มันเป็นแบบขนานกันเงี้ยค่ะเนี่ยไม่ใช่ว่ามองอย่างนี้ไงไม่ใช่อย่างนี้ไงเพราะว่าบางครั้งเราขีดแบบสมมุติว่าวัดตรงนี้สองนิ้วหนึ่งหนึ่งกระเบียดสองนิ้วหนึ่งกระเบียดบางทีขากางเกงที่เขามาจากโรงงานบางทีมันเบี้ยวไง มันมันไม่ต้องไปเอาเป็นอย่างนั้นนะคะก็คือเนี่ยอย่างที่บอกวัดขึ้นมาสองนิ้วหนึ่งแล้วก็ขีดอย่างนี้เลยนี่นี่เนี่ย ให้มันเป็นเส้นขวางอย่างเงี้ยเนี่ย มันมองดูนี่แล้วหลังจากนั้นเราก็จะเราจะโค้งเย็บนะคะหนึ่งนิ้วเราก็วัดมาจากเส้นที่เราขีดขึ้นมาเนี่ยวัดลงมาหนึ่งนิ้วค่ะ แล้วก็ขีดตรงนี้เลยขีดตรงถึงกันหลังจากนั้นเราก็ตัดมาเลยค่ะ ตัดเส้นนี้เลย ตัดเส้นที่ว่าหนึ่งนิ้วที่เราวัดลงมาเนี่ยเพราะว่าเราจะโค้งเส้นนี้เลยค่ะ เพราะว่ามันต้องโค้งเย็บนะคะพวกกางเกงวอร์มน่ะมันไม่ควรพับเย็บเพราะมันหนาไง แล้วเราก็เอาชอล์กขีดลงไปข้างล่าง เพื่อเวลาเราโค้งแล้วเราจะได้พับตามเส้นนี้ได้อะได้ข้างแล้วนะคะอีกข้างหนึ่งก็ทำเหมือนกัน ข้างก็ทำเหมือนกันเวลาเราวัดก็อย่างที่บอกอะว่าอ้อยจะไม่ใช้ปลายเป็นเกณฑ์นะหลังจากที่เอาอันแรกเป็นเกณฑ์แล้วอะอันที่สองจะไม่เอาปลายเป็นเกณฑ์แล้วนะเราต้องเอาจากเอวเป็นเกณฑ์ค่ะเนี่ยเนี่ยจับเอวมันให้ตรงกัน จับให้ตรงกันแล้วก็มองดูดึงผ้าว่าไม่ให้มันตึงมันล้างเกินไปอะเนี่ยให้มันพอดีกัน เพราะว่าอย่างที่บอกกางเกงที่มันมาจากโรงงานบางครั้งสองข้างมันไม่เท่ากันหรอก เราจะไปเอาว่าอีกข้างต้องวัดสองนิ้วหนึ่งกระเบียดเหมือนกันไม่ได้นะคะเพราะบางนั้นบางทีมันอาจเกิดปัญหาได้แต่อย่างเงี้ยถ้าเราทำอย่างเงี้ยยังไงไม่เกิดปัญหาแน่นอนสองข้างยังไงก็เท่ากันแล้วอ่ะวางดู ก็เท่ากันดีแล้วนะคะเราก็ติ๊กเลยจากเส้นนี้ใช่ไหมที่เนี่ยที่มันเส้นบนของมันอะเส้นจริงอะเราก็ติ๊กลงไปที่ที่ที่อีกชิ้นหนึ่งที่เรายังไม่ได้ตัด อ่ะเราก็ติ๊กไว้ทีนี้เราก็เอาแล้วเนี่ยทีนี้เราก็เอาแล้ว นี่แล้วก็ขีดขวางเลย ขีดให้มันขนาดนี้ค่ะเนี่ยเห็นไหมบางทีตัวนี้มันได้แค่สองนิ้วเองเห็นปะเพราะว่าเราจะไปวัดสองนิ้วสองนิ้วหนึ่งกระเบียดเท่ากับแขนนั่นนะเดี๋ยวไอ้ขาตัวนี้มันจะสั้นกว่านี่เห็นไหมดูขากางเกงเห็นนะเขามาเนี่ยมันไม่เท่ากันเห็นปะคือเขามาจากโรงงานบางครั้งมันมันมันไม่ได้เรียบร้อยไง เรามาตัดเราก็ทำให้เขาให้มันตรงๆอ่ะเราก็วัดลงมา หนึ่งนิ้วค่ะโค้งเย็บนะหนึ่งนิ้วค่ะนี่อันนี้เราก็ได้ละ ตัดเลย ตัดเส้นหนึ่งนิ้วที่เราวัดลงมาเนี่ย พูดง่ายๆว่าตัดเส้นที่เราโค้งอ่ะ นี่แล้วก็อีกเส้นหนึ่งก็ขีดลงไปข้างล่างเพื่อจะได้เป็นแนวเวลาพับ เวลาเราพับเวลาเราโค้งเย็บอ่ะ ก็ได้แล้วค่ะเนี่ยเสร็จแล้วตัด เนี่ยก็ได้แล้ว อีกตัวหนึ่งอ่ะเดี๋ยวทำให้ดูอีกตัวนะคะมันมีสามตัวเซตเนี้ยของเจ้าของเดียวกัน สามตัวก็ไม่เหมือนกันเพราะว่ามันคนละทรงไงคนละร้านเขาบอกอ่ะเราก็จะดูว่าของเขายังไง วัดไปข้างนี้เท่าไหร่ ตัวนี้สองนิ้วครึ่ง ตัวนี้สองนิ้วครึ่ง ก็วัดขึ้นมาสองนิ้วครึ่งจากปลายเนี่ย แล้วก็ขีดขนาน ขีดขนานแล้วก็โค้งเย็บ หนึ่งนิ้ว หนึ่งนิ้วอ่ะตัดเลยตัดที่หนึ่งนิ้วนี่เลยนะคะ ตัดเส้นโค้งนี่เลย ตัดเสร็จแล้วเราก็เอาชอล์กลงไป อ่าอีกชิ้นหนึ่งเราก็ทำเหมือนกันเนี่ยจับเอวให้เท่ากัน จับเอวให้เท่ากันนะคะ แล้วก็วัดดู นี่ติ๊กมา เวลาเราจับเราก็ดูว่าความยืดหยุ่นของมันอะว่ามันมันต้องไอ้นี่นะ เนี่ยจับให้เท่าๆกัน แล้วก็เกณฑ์เป็นเกณฑ์เลย เนี่ยอย่างที่บอกอีกชิ้นหนึ่งก็จะไม่ค่อยเท่ากันเห็นปะเนี่ยมันบิดบิดเบี้ยวๆไง ก็ทำไปเนี่ย นี่ก็วัดหนึ่งนิ้วลงมาหนึ่งนิ้วเนี่ยตัวนี้นิดเดียวเองเห็นปะเนี่ย มันมันไม่เท่ากันในกางเกงที แต่ถ้าเป็นกางเกงยี่ห้อแพงๆอ่ะมันมันไม่เป็นอย่างนี้หรอกนะที่ตัวเป็นพันสองพันนะมันมันจะเท่ากันค่ะแต่ถ้าเป็นกางเกงอยู่หลักร้อยมันจะอย่างนี้แหละ เราต้องนี่ให้เขาเนี่ยค่ะก็จะเท่ากันแหละ ถ้าเรายังไม่แน่ใจเราก็ลองจับดูอีกครั้งหนึ่ง ถ้ามันมองดูไม่เนี่ยเนี่ย มันก็เท่ากันเพราะว่าเนี่ยอย่างที่เราเนี่ยเราวัดดีแล้วไง อ่าหลังจากนั้นอ้อยก็ไปโค้งนะคะเนี่ยโค้งมาก็จะเป็นเส้นตัวนี้ ตัวนี้นะที่อ้อยนี่แล้วนะเนี่ยพอหลังจากที่เราตัดเป็นเส้นนี้แล้วใช่ไหม เนี่ยตัดเป็นเส้นนี้แล้วเราก็ไปโค้งเลยค่ะ เนี่ยเวลาโค้งเราก็โค้งด้านถูกนะเพราะว่าเวลาพับแปมด้านถูกมันจะได้โชว์ไว้อะไรอย่างนั้นเราก็พับค่ะ ไม่ใช่พับคือเราเราไอ้นี่เราเรากัดเข็มหมุดตามเส้นเนี่ยเพราะเดี๋ยวเราจะเย็บโค้ง เย็บเส้นโค้งเนี่ย เส้นหนึ่งนิ้วเห็นปะที่เราขีดช็อคไว้เนี่ยมันจะมีตามเส้นของมันเนี่ยเราก็เนี่ยเอาเข็มหมุดกลับไปช่วงๆไว้ เพราะว่าถ้าเราไม่ใช้เข็มหมุดช่วยบางทีมือเราต้องดีไงมันต้องบิดผ้าเป็นนะถ้าถ้าเราไม่ใช้เข็มหมุดช่วยบางทีถ้าเราเราดึงผ้าไม่ดีอ่ะมันจะเป็นแบบยังไงเขาเรียกว่ายังไงอ่ะมันบิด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 อ่ะมองดูงานไม่สวยนะคะ อีกข้างก็ทำเหมือนกันค่ะ เดี๋ยวไปเย็บให้ดูนะไม่รู้ว่าเย็บจักรใหญ่มันจะกระโดดหรือเปล่านะผ้ามันจะแบบ ผ้ามันจะแบบแบบยืดยืดอย่างเงี้ย แต่อีกตัวหนึ่งอะได้เนื้อแน่นๆอะได้ มันจะออกเนื้อของพวกกางเกงของ กางเกงกีฬาของเด็กนักเรียนอะอย่างนั้นอะเนื้อแน่นๆอะได้ค่ะ พวกพวกผ้าวอร์มอย่างเงี้ยไม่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 มีใครพับเย็บนะคะเพราะว่ามันจะหนาและไม่สวยด้วย เขาก็จะโค้งเย็บกันเลยแบบนี้ค่ะ นี่ได้แล้ว นี่เราก็จะเอาไปเย็บอะไรก็แล้วแต่ที่เราจะเย็บอ่ะที่เราจะเย็บน่ะ เนี่ยเราต้องสมมติว่าเราเราจะเย็บด้านนี้ใช่ไหมเย็บด้านในอย่างเงี้ยเราต้องกลับด้านถูกมันออกมานะเราถึงจะเย็บง่ายเห็นปะมันจะวนของมันไปได้เย็บด้านด้านในอย่างเงี้ยใช่ปะ เราก็ต้องกลับด้านถูกออกมานะคะเนี่ยเราก็จะเย็บง่ายเห็นปะมันก็จะม้วนออกไปง่ายๆง่ายๆอย่างเงี้ยค่ะอ่ะเดี๋ยวไปตามดูที่จักรนะคะ ว่าเป็นยังไงนะ ได้เวลาเย็บแล้วนะคะเวลาเราเริ่มเราก็เริ่มจากขาด้านในนะคะเพื่อให้ตะเข็บมันซ่อนอยู่ข้างในนะ เริ่มจากขาด้านในเลยค่ะเนี่ยอย่างนี้นะ มองเห็นไหมเนี่ยตรงนี้มันบังอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวไปเลยอ่า เย็บไปตามเส้นของด้ายโค้งเนี่ยค่ะเย็บเย็บตรงกลางของด้ายโค้งที่ว่าเราโค้งไว้อะนะ ดึงเข็มหมุดแล้วก็เอามือกดไว้ ไปเรื่อยๆ ตรงนี้ที่มันมันมีอย่างเงี้ยเนี่ยเราก็เอามือแบบอันนี้มันหน่อย แบบคอยผลักไม่งั้นตีนผีมันจะถีบนะคะ นี่ได้แล้วเนี่ยได้อย่างเงี้ย ได้แล้วหนึ่งเส้นมันต้องกดคู่นะคะเดี๋ยวเอาหนึ่งเส้นก่อนนะเพราะว่าเดี๋ยวเราเย็บสองฝั่งก่อนสองข้างก่อนอ่ะนี่ก็เหมือนกันอีกข้างหนึ่งนะก็เริ่มจากขาในค่ะ เริ่มเลยให้ตะเข็บมันอยู่ตรงนี้ อ่ะเมื่อสุดแล้ว เราก็จะเย็บอีกฝั่งหนึ่งนะคะแต่ทีนี้ฝั่งเนี้ยเรากดทับคิ้วมันมองไม่เห็นไงถ้าจะกลับไปถ้าเราจะไปกดทับคิ้วอะ เพื่อให้มองดูมันสวยอะเป็นแบบเราต้องมากดด้านนี้อ่ะเราก็ต้องกลับกางเกงเข้ามานะคะอย่างที่บอกอะถ้าเราเย็บด้านเนี้ยมันจะพลุงพลังไง มันจะพลุงพลังอะมันต้องกลับกางเกงมาถ้าเราเย็บอีกถ้าเราเย็บด้านโชว์อะนะเราก็กลับด้านในออกมา แต่ถ้าเราเย็บด้านในเราก็กลับด้านโชว์ออกมาเนี่ยอย่างเงี้ยมันจะทำให้มันเรามันม้วนมันจะม้วนง่ายเวลาเราแบบดึงดึงกางเกงค่ะอ่ะก็เหมือนกันนะคะก็เริ่มจากขาด้านในเหมือนกันค่ะ กดห่างหนึ่งตีนผีค่ะ เนี่ยนะหนึ่งตีนผี ไปเลย เนี่ยพอถึงสุดมันก็ย้ำย้ำเลยมาสักนิ้วหนึ่งนะคะจากจากด้ายที่เราเย็บไว้อะเวลาเราย้ำอะย้ำให้ให้เลยอยู่ที่ประมาณหนึ่งนิ้วนะคะอย่าอย่ามา อย่ามาย้ำแบบกึกที่เดียวกันเพราะเดี๋ยวด้ายมันหลุดได้ง่ายๆนะคะย้ำย้ำเลยกันมาเนี่ยให้มันเกยกันประมาณหนึ่งนิ้วค่ะเนี่ยอีกฝั่งก็ทำเหมือนกันนะคะ เนี่ยกลับด้านออกมากลับด้านในออกมา อ่ะเย็บขาด้านในเหมือนเดิมนะคะเริ่มต้นเริ่มต้น อ่าเย็บเลยห่างตึงตีนผี เสร็จแล้วค่ะ เนี่ยตัวเนี้ยเสร็จละเดี๋ยวเดี๋ยวลุยตวงดิว่าตัวเนี้ยมันจะผ้าแบบว่าเด้งๆกว่า ถ้าไม่ได้ก็ต้องไปใช้จักรเล็กนะเนี่ย จักรที่ว่าเป็นจักรซิกแซกอะจักรของซิงเกอร์ค่ะ อันนั้นเย็บไม่ค่อยดีหรอก แต่ว่ามันมันมันเย็บได้ไอ้ผ้ายืดได้ไง อ่ะเดี๋ยวลองดู อ้าว นี่นะ เย็บด้านในเหมือนเดิมค่ะ ลองดูซิว่ามันจะกระโดดไหม อ๋อ ได้อยู่ค่ะ ไม่กระโดดค่ะ อ่ะสำหรับคลิปนี้ก็ไปก่อนนะคะ เพราะว่านี่เย็บให้ดูแล้วหนึ่งตัวนะคะ ค่ะ ไปก่อนนะ แล้วก็ลองไปฝึกเย็บกันดูนะคะ ว่า มันเย็บตัดง่ายๆค่ะกางเกงขาวอร์มอะค่ะ